ไอ้เหี้ยแม่งขโมยปูนไอ้สัตว์ จอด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  ไอ้หนุ่มขโมยปูนเหรอ ขโมยปูนเหรอหนุ่ม เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมันขโมยปูนเว้ย เฮ้ยมันขโมยปูนมันขโมยปูน
มือปูไล่มันเช็คได้
ขโมยปูนมันขโมยปูน
ปูนแม่
โอ้ยเหี้ยมันเฮ้ยมันด่าแม่กูมันด่าแม่กู ด่าแม่กูมันด่าแม่กูพวกมันด่าแม่กู ไม่ได้ไม่ได้คนแบบนี้ไม่ได้ คบไม่ได้คบไม่ได้ คนไทยด้วยกันเฮ้ย เฮ้ยไอ้นายเฮียนี่กูสตีนนะ
ไม่มีอะไรเปล่า
เอ้ยหยอกหยอกหยอกอ้าวเป็นเฮียอะไรอ่ะเอามาดิ
เฮียจะข้องใจเฮียกูได้เฮีย กูแล้วเนี่ยเปลี่ยนสด
เย้วัยรุ่น
หัวเราะอะไรปัญญาอ่อนมึงหัวเราะอะไรเฮียอ้วนไอ้สอด
อุ้ยบูลลี่ครับบูลลี่ครับบูลลี่ครับเขาบูลลี่ผมนะครับ
ไอ้ดิบูลลี่
โดนแบนนะครับอย่างนี้โดนแบนนะครับ
ไม่โดนครับไม่โดนครับ
โอ้ไม่เหลือครับไม่เหลือครับไอ้นายเฮียนี่โดนแบนแล้วครับเฮียสลัมของเตยเฮียนี่โดนแบนแล้วครับโอ้เจ้านี้ครับใส่เสื้อวินครับหน้าโง่ครับเดินไปต่อแตะต่อแตะเออแดกมาเลยครับ
พี่ผมอยากหนึ่งหนึ่งอ่ะผมอยากหนึ่งหนึ่งกับพี่อ่ะได้ปะ
ภาพได้ไงเนี่ย
ไม่1-1ครับปัญญาอ่อนครับไม่1-1ครับปัญญาอ่อน
มึงอะปัญญาอ่อนไอ้เฮียมึงก็เกินร้อยเฮียมึงนึกว่าM150ไอ้เฮียแต่หน้าเอ๋อที่บ่ายอะไอ้เจ้าก็ลงมาเลยเจ้าก็ลงมาเลยเนาะเจ้าก็ลงมาเลย
ไปเลยพี่
เอาก็ลงมาเลยไอ้เฮียเอาก็ลงมาเลยสัตว์ อย่าพูดล่ำทำเพลงน้องอย่าพูดล่ำทำเพลงไอ้เฮียนักมวยเขาไม่มีมาตั้งการอย่างเดียว มาดิ แม่งกลัวกูแล้วแค่นั้นแหละ ปล่อยแม่งดีปะวะ สงสารแม่งไอ้เฮีย แม่งตามแบบนี้ไอ้เฮีย อุ้ย นี่ไง สงสัยไม่อยากตาย เลือดแม่งน้อยแต่แม่งอยากจะโหดอย่างเราเลย
เฮ้ยเย้เลือดเต็มมา
เอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่าโดนเปล่า
จังหวะนี้ผมสวนครับจังหวะนี้ผมสวน
เฮ้ยถ้าขึ้นรถหนีหมานะ เออตัวเลย
หมา
ถ้าขึ้นรถหนีหมา ทางเราจะไม่ลุมเว้ย นักเลงจะไม่ลุมกัน นักเลงจะไม่ลุมนักเลงตายคือตายเว้ย เออ
แต่เกิดฮิวเลือดอันนี้ก็ไม่ผิด
ถูก ห้ามถอยนะนักเลงห้ามถอยเราจะไม่ซ้ำคุณ
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยห้ามหนีครับห้ามหนีสู้เลย
โอ้แม่งใช้สนับเหลี่ยมเตอ
ไอ้น้องถอยเลย ถึงเวลากูบ้างแล้ว ถึงเวลากูบ้างแล้ว
เฮียลุมอ่ะลุมอ่ะ
มาดิไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ย ห้ามหนีดิห้ามหนีดิเฮ้ยมึงมีอาวุธอ่ะหวัดเปล่าเพียวๆอ่ะ
มึงลุม
ตัวมาตัวมาตัวกูเนี่ยตัวกูละ ตัวกู
อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่ง
ได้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 กูไม่ทำมึงไม่ทำมึง
ไปพี่ไป ไหนวะ
เฮ้ยมึงทำอะไรแฟนกูมึงทำอะไรแฟนกูไอ้เหี้ย มึงทำอะไรพี่กู เอ้าผู้ชายเหรอ
เออกูผู้ชาย
เอ้าไอ้เหี้ย
รถผม รถ
ผู้ชายอะไรเหี้ยกูก็เปิดอะมาดิผู้ชายกูก็เปิดอะมาดิ
เหี้ยใจเย็น
เฮ้ยใจเย็นตัวกูป่ะปัดป่ะเหี้ยหมายถึงไอ้คนนี้นะหมายถึงไอ้คนนี้นะไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ได้หมายถึงไอ้นั่น
เหี้ยวะ
เฮ้ยมองเหี้ยอะไรวะ
มีสติงมึงรับใคร
มองเหี้ยอะไรวะพวกมึงอะ
ฮัลโหลอะไรเพื่อนเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาแม่งเลย
เออ
เก็บสวยเว้ย
เอ้ย
ไอ้โลนไอ้โลนไม่โอนมาไอ้โลน
ส่งตังมาดิส่งตังมาดิ ใครต้องใครมันใหญ่วะ
ไอ้โลน
มันใหญ่วะ
ไอ้โลนไอ้โลนไอ้โลนใหญ่สุด
ไอ้เชโลนไอ้เชโลน
ไอ้พี่ใครใหญ่
อีป้ามาเก็บสวยแล้วเนี่ยส่งตังค์ให้อีป้าหน่อยตังค์ให้อีป้าหน่อย
คือสัตว์
เอออุ้ย
อะไรมึงโดนไอ้มิสเตอร์ติง
ใครวะใครวะไอ้เหี้ย ใครวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยใครวะ
ใครแม่งพูดกลางดงฝูงชนไว้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแว่นนี่เหรอ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตบแว่นแตกเลยไอ้สัตว์เลย
ต่ำ 20K รับต่ำ 20K รับ
อ้าว
ลำบากกระจาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ไหม
อ้าวไอ้เหี้ยแว่นไอ้เหี้ยแว่นตัดอ้อยเนี่ยที่มันพูดสัตว์เจอกูข้างนอกว่ะ
เดี๋ยวกูตกลำบากกระจาย
มา
ตัดอ้อย
มาตัวกูข้างนอกเลยมา เอาวะ ไอ้เหี้ย
พี่นักเลงอีกแล้วเดี๋ยวโดนเขาตบหรอกพี่
คำมันสั้นเลย เอาไม่เอาแค่นั้น
ไอ้เหี้ยกูลงสูงมาทุกตา
เอาเบอร์มาแต่เย็นนี้เจอกัน
เอาดิไอ้เหี้ยนัดพวกไปกระทืบกูไปเนี่ย
เย็นนี้เจอกัน
โอนมาดิ